ถัดมานะคะ ถัดมานะคะในส่วนของเวอร์ชัน SolidWorks สองพันยี่สิบห้า นะคะ ในส่วนของพวกฟังก์ชันที่เกี่ยวกับสเก็ตที่มันมีความผิดปกตินะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเช็คนะคะได้จาก what's wrong นะคะว่ามันมีความผิดปกติของอะไรเป็น guideline นะคะ เมื่อเราทำการทราบเบื้องต้นนะคะว่าตัวสเก็ตนะคะมีความผิดปกตินะคะจาก what's wrong นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการแก้ไขในส่วนของ sketch ได้นะคะ ซึ่งในการ edit sketch นะคะ เมื่อเราทำการเช็คนะคะในส่วนของ dimension นะคะหรือ relation ที่มันมีความผิดปกติอย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ จะเป็นเส้นสีเหลืองๆนะคะ เมื่อเราคลิกลงไปที่ dimension จะเห็น จุด reference ของ dimension เดิมเนี่ยมันเป็นสีแดงนะคะ ก็แสดงว่า reference เดิมเนี่ยหายไป นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งนะคะในโปรแกรมซึ่งเป็นคำสั่งใหม่นะคะใน What New สองพันยี่สิบห้า นะคะ นั่นก็คือตัว Auto Repair Sketch Relation or Dimension นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการแก้ไขนะคะในส่วนของ พวกสเก็ตต่างๆที่มันมีปัญหานะคะ ถ้าเป็นในในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เราก็ต้องเช็คนะคะในส่วนของ what's wrong ว่ามันมีความผิดปกติอะไรนะคะ เมื่อเราพบเจอว่ามันเกี่ยวกับ sketch เกี่ยวกับ relation หรือ dimension เนี่ย เราก็ต้องเข้ามาใช้ในส่วนของ display slash delete relation คำสั่งนะคะ แล้วก็มาเช็คในส่วนของตัว dangling นะคะ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะเช็คให้เราอัตโนมัติว่าเป็น distance สิบนะคะ แล้วเราก็มาทำการคลิกเลือกไฟล์ replace นะคะ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะคำนวณหาให้นะคะ วิเคราะห์ให้อัตโนมัติ แล้วก็ เอาขอบ reference อื่นเนี่ยมาใช้อ้างอิงแทนนะคะ เขาก็จะมาใส่ในช่องของ replace เราก็กด replace นะคะ ก็สามารถที่จะทำการแก้ไข reference ใหม่ได้ทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่เข้ามาช่วยนะคะในการทำงานในส่วนของ Sketch นะคะ